ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เพจหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์คลิปนี้ก็เป็นคลิปดูดวงประจำสัปดาห์ประจำวันที่ สิบ ถึง สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมเขียนดวงรายสัปดาห์มาทั้งปีเนี่ยก็ใช้เป็นวิธีเขียนลงบนเพจเนาะแต่สัปดาห์นี้ปีใหม่แล้วก็เลยอยากจะลองทำสิ่งใหม่ดูบ้างนะครับใช้เป็นการอัดคลิปทำคลิปเนี่ยลง YouTube นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ ให้เพื่อนๆได้ได้ฟังกัน และก่อนที่จะไปฟังเรื่องของดวงชะตากันขอให้ทราบไว้สักนิดนึงว่า ดวงดีดวงขึ้นนั้นคือช่วงจังหวะที่ดีของโอกาสครับ คนคือผู้ใช้โอกาสนั้น หากคนไม่ลงมือทำอะไรดวงดีแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ต่ออนาคต ดวงสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับภาพรวมชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของการทำงานก็ดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควรจะต้องทุ่มเทให้กับภาระที่บ้านหรือในเรื่องของการทำงานเนี่ยเป็นอย่างมากมีอะไรที่คุณไม่ค่อยถนัดไม่คุ้นมือไม่เคยทำมีความยากเข้ามาเกี่ยวข้อง ถามว่าทำสำเร็จไหมก็ต้องบอกครับว่าทำสำเร็จแต่ก็จะมีความที่เรียกว่าเร่งรีบเร่งร้อนกรอบเวลามันกำหนดให้ต้องเสร็จวันนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้พอสมควร มันก็เลยพลอยที่จะเป็นทำให้มีอารมณ์เสียอารมณ์พาลหงุดหงิดจุกจิกไปเสียทุกเรื่องหน่อยนะครับ ความขลุกขลักที่สองที่น่าจะเข้ามาแล้วก็มีผลก็คือเรื่องของ งานทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยคุณต้องทำมันคนเดียวมันหาคนช่วยเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ต้องแก้ไขปัญหาทั้งสิ้น งานเก่าก็เข้ามาให้แก้งานใหม่ก็เข้ามาให้แก้ ต้องแนะนำว่าสัปดาห์นี้จิตใจต้องเข้มแข็งสักนิดนึงครับ อย่าไปท้อเพราะไพ่ที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ไพ่ที่เลวร้ายอะไรแค่อดทนสักนิดนึงเดี๋ยวก็สำเร็จไปเองนะครับด้านการเงินต้องบอกเลยว่าเรื่อยๆครับเผลอๆอาจจะมีเพื่อนฝูงคนสนิทเนี่ยเข้ามาหยิบยืมเงินเสียด้วยซ้ำอันนี้จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะแล้วแต่ความสนิทสนมแล้วก็แล้วแต่ความไว้ใจ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับเป็นการช้าๆเรื่อยๆเสียมากกว่าเป็นช่วงที่เหมือนจะวางแผนตกลงทำสัญญิงสัญญากันหรือว่าพูดคุยเรื่องอนาคตกัน หาหุ้นส่วนใหม่ๆรอเซ็นสัญญาเบิกจ่ายอะไรประมาณนี้ไป มาที่เรื่องความรักกันบ้าง คนที่มีคู่มีครอบครัว มันต้องระวังเรื่องของ ภาวะความยุ่งเหยิงจากงานอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นแหละครับว่างานมันจะค่อนข้างยุ่งมาก แล้วเราเนี่ยปล่อยวางไม่ได้ ถือความเครียด ถือความวิตกกังวลกลับมาบ้าน มันก็เลยเหมือน เอ่อ มีการหงุดหงิดใส่คนในบ้านเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง แม้จะไม่ได้ทะเลาะกันแบบมีปากมีเสียงรุนแรง แต่มันก็จะสร้างภาวะมวลมวลหนักๆในบ้าน อารมณ์ในบ้านมันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก ส่วนคนโสดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเวลาที่จะดูแลตัวเองเนี่ย ยังแทบไม่มีเลย เรื่องของความรักก็คงจะยากสักหน่อย ที่จะเกิดขึ้นหรือไปเจอกับ ภาวะความรักที่เหมือนเราต้องแบกความรู้สึก เก็บความรู้สึกไว้คนเดียวทุกอย่างเลยอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยยังจะเพอร์เฟกต์เท่าไหร่นัก มาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ครับ สัปดาห์นี้อยากจะให้คนที่เกิดวันจันทร์ระวังเรื่องของสุขภาพตัวเองเอาไว้ด้วย แล้วก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยหมดแรงจากการทำงานหนักหรือแบกความเครียดที่มีมาตลอดได้นะครับ ความเครียดในที่นี้มันก็เป็นความเครียดสะสมมาจากปีที่แล้วด้วย ที่ทักเรื่องของสุขภาพขึ้นมาก่อนเนี่ย เพราะไพ่เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนมาก เรื่องของการงาน สอแววว่าจะเจองานยากเจอของแข็งต้องใช้พลังแห่งความตั้งมั่น เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยสูงมาก หรือไปเจอกับคนหัวดื้อพวกที่ไม่ยอมอะไรเลยเนี่ย ทำให้เราเนี่ยต้องใช้ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ใช้ความคิดอย่าง มากๆเลยถึงจะเอาชนะคนพวกนี้ได้ก็เหนื่อยหน่อยครับ อีกเรื่องนึงที่ต้องเตือนคนเกิดวันจันทร์คือเรื่องของการใช้คำพูดใช้อารมณ์ในการวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปสักอย่างหนึ่ง มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ที่โดนเราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยรู้สึกเผ็ดร้อนรู้สึกจำฝังใจไปเลย คนเกิดวันจันทร์บางรายเนี่ยอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ย้ายถิ่นฐานย้ายภูมิลำเนา เริ่มเข้าสู่โหมด งานใหม่ๆอย่างจริงจัง หรือออกจากงานเพื่อไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่ง เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฟังดูแล้วเครียดๆนะครับ แต่ว่าก็มีทางออกให้อยู่คือ ในไพ่ชุดนี้เนี่ย เขาแนะนำว่าให้ลองไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพี่ หรือผู้หญิงที่เรานับถือเนี่ยดูจะช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณได้ หรือทำให้คุณเนี่ยสบายใจมากขึ้น ทีนี้ในเรื่องของการเงินนั้นเรียกว่าหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ย ทำงานกินเงินเดือนเนี่ยเรียกว่าเครียดมากก็กินมากใช้มากตามใจตัวเองมากแหละครับ โอ้เรียกว่ากระเป๋าเบา นะครับ ส่วนท่านที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะมีโอกาสได้รับโชคจากสตรี หรือภาษาที่เราเรียกว่านารีอุปถัมภ์นั่นแหละครับ มีโอกาสได้รับสิ่งของชำร่วย ได้รับเงินรับทองอะไรจากสตรี หรือมีสตรีเนี่ยนำเงินนำทองเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอางานเข้ามาให้ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ที่เป็นผู้หญิง ถ้าไปคบกับคนที่มีฐานะสูงกว่าเนี่ยก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าไปคบกับคนที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าเรา นั่นหมายถึงว่าเราต้องควักต้องจ่ายต้องเลี้ยงเขาต้องดูแลเขา เงินมันก็จะหมดไปกับตรงนี้ เรียกว่าเป็นรูรั่ว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หากมีปัญหาการเงินก็ควรไปขอความช่วยเหลือจากผู้หญิง ที่อาวุโสกว่าเขาก็จะช่วยให้แก้ปัญหาได้หรือให้งานให้โอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ เรื่องของความรักนะครับ คนที่มีคู่มีแฟนเนี่ย สัปดาห์นี้ควรจะพูดคุย หรือว่าควรจะสอบถามความเป็นอยู่ใส่ใจเขาให้มากขึ้น เพราะดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะห่างเหินหมางเมินกันไป เงินทองมันต้องเสียอยู่แล้วก็เสียให้คนรักนี่แหละครับ น่าจะดีที่สุดนะครับ ซื้อของซื้ออะไรให้เขา ส่วนคนโสดนั้นมีโอกาสที่จะปิ๊งปังหรือถูกใจ ดูรวย ดูแพงอย่างเงี้ยได้ แต่มันจะไม่ใช่เป็นความรักที่แบบ เปิดเผยนะ มันจะเป็นเหมือนการแอบรักเขาข้างเดียวมากกว่า อ่ะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ มาที่คนเกิดวันอังคาร ในสัปดาห์นี้เนี่ยอยากจะให้เตรียมตั้งรับไว้เลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ เพราะน่าจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรบางอย่าง จากที่ทำงานหรือคนในครอบครัวเนี่ยเข้ามาประทะ ทำให้อารมณ์ที่เราค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่เรียกว่าเศร้าหมองไม่มั่นคง ในช่วงช่วงต้นต้นสัปดาห์อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่แฮปปี้เลย หงุดหงิดไม่สบายใจ สุขภาพก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ จิตตก จิตอ่อน รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นมาซะอย่างนั้น สถานการณ์ด้านอารมณ์ก็ไม่แน่นอนซะเลยนะครับ เป็นประเภทว่าไว้ใจใครสักคนหนึ่งแล้ว ไปเล่าความลับให้ฟัง ความรักของเราก็อาจจะถูกนำไปเปิดเผย หรือถูกนำไป นินทาต่อว่าง่ายๆ ถูกเขาหักหลังเจอมิตรภาพจอมปลอมอะไรเช่นนี้ จึงเป็นสัปดาห์ที่ควรจะรักษาระยะห่างกับคนอื่นเอาไว้บ้าง นะครับ พยายามอย่าให้เขาเห็นจุดอ่อนของเรา เพราะเขาจะเอามาแกล้ง เอามาใช้ทำให้เราเสียหายเนี่ยได้นะครับ เออ มันก็ดูน่าเบื่อไปหมดเลยเนาะ ทั้งคนทั้งงาน บางคนอาจจะคิดเรื่องลาออกเลยด้วยซ้ำไปเสียให้มันพ้นๆอ่ะแม้ในด้านของชีวิตการทำงานจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นักนะครับแต่เรื่องของการเงินการทองเนี่ยกลับได้ไพ่ที่มันเป็นไพ่เรียกว่าสวยๆขึ้นมาเลยอย่าง Wheel of Fortune ก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างนะครับติดปลายนวมมาได้หรือมีโอกาสที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยรีบปิดดีลปิดจ็อบให้ได้เลยในสัปดาห์นี้แล้วก็อาจจะมีคนมาเสนอเงินหรือว่าเสนอการดีลธุรกิจที่มันมีผล ประโยชน์ใหญ่ๆก้อนโตๆเนี่ยเข้ามาล่อใจเราก็ขอให้ระวังหน่อยนะครับดูให้ละเอียดดูให้รอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรพวกนี้ ควรจะถึงขั้นปรึกษาทนงทนายไว้เลยก็ดีนะว่ามันถูกต้องไหมเพราะโดยภาพรวมของไพ่แล้วเนี่ยแม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ต้องเลือกหน่อยเพราะว่าจะมีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนเข้ามาเจอเราในสัปดาห์นี้ด้วย ด้านความรักครับระวังเรื่องของความหึงหวงการทะเลาะการมีปากมีเสียงกันรุนแรง เหตุผลก็น่าจากนั่นแหละครับอย่างที่บอกไปโดยสถานการณ์โดยรวมคือจิตใจมันไม่ค่อยมั่นคงมันไม่ค่อยสงบมันหงุดหงิดไปหมดก็ใช้วิธีการเดินเลี่ยงเดินหลบหนีเดินจากไปเลยดีกว่าจากหนักจะได้เป็นเบานะครับ ใครที่ตามจีบคนอื่นอยู่เนาะคนโสดเนาะอันนี้หมายถึงคนโสดมีโอกาสที่จะโดนเขาปฏิเสธมาสูงมากเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ยังไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีที่จะเข้าไปสารภาพรักแต่ถ้าแบบโสดสนิทโสดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นความรักที่แบบเห็นหน้าปุ๊บปุ๊บปั๊บชอบเขาเลยอะ่ะ ไปเจอคนที่เขามีเสน่ห์มากๆมีแรงดึงดูดมากๆแล้วเราก็แบบรู้ตัวอีกทีตกหลุมรักเขาไปแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ปีที่แล้วหากว่าคนที่เกิดวันพุธมีอะไรแย่ๆเข้ามาตั้งแต่ช่วงของปลายปีสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพุธนั้นเกณฑ์ชะตาจัดว่าดีทีเดียวนะครับจากไพ่ที่ขึ้นมาโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิงก็จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จจากการงานหรือตำแหน่งหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบอยู่ อาจจะได้รับความชมเชยมอบหมายหน้าที่การงาน เอ่อ โอกาสใหม่ๆเนี้ยเข้ามาได้นะครับ ซึ่งงานที่ได้เข้ามาเนี่ยมันก็จะนำพาไปสู่เรื่องของตัวเงินในอนาคตหรือตำแหน่งเนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตไปได้นะครับ บางคนเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเดินทางแบบปุบปับด้วยเรื่องงานเข้ามาด้วยนะก็เตรียมตัวไว้หน่อย ส่วนท่านที่เกิดวันพุธที่เป็นผู้ชายก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครับงานดีทุกอย่างเหมือนอย่างที่บอกไปในข้างต้นแหละครับแต่ว่าเกณฑ์ชะตาเนี่ยมันค่อนข้างจะตกเป็นรองผู้หญิงเนาะถ้าเกิดว่าไปเจอหัวหน้างานอะไรที่เป็นผู้หญิงเข้ามาจู้จี้ก็ยอมๆเข้าไปนะครับ มาดูด้านการเงิน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนเกิดวันพุธค่อนข้างจะเรียกว่าทุ่มทุนสร้างนะครับ จะทำอะไรทั้งทีเนี่ยต้องบอกเลยว่ายึดคอนเซปต์เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ ซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงที่ใช้เงินอย่างเรียกว่าคล่องมือเลย แต่กระแสเงินที่เข้ามาเนี่ยมันน้อยเนาะ ใช้คล่องแต่เงินที่เข้ามาเนี่ยน้อย อย่างนี้นะ ก็ส่งผลให้ตัวเบากระเป๋าเบาแล้วครับ เงินทองเหลือเก็บไม่มากนัก หรือเก็บไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะหมดเงินไปกับการสังสรรค์หรือการลงทุน ให้เพื่อนลงทุนร่วมกับเพื่อนซื้อของเลี้ยงเพื่อนอะไรแบบเนี้ย เป็นประเภทแบบเขามาชวนแล้วก็ทำอ่ะ เคยพูดไปแล้วว่าจะทำยังไงก็ต้องทำ คือเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นอะไรแบบเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้คนที่เกิดวันพุธทำในสัปดาห์นี้ดูนะครับ ก็คือการทวงหนี้เก่าจากคนที่เคยหยิบยืมไป วางบินบริษัทที่ยังไม่จ่ายตังค์เราสักทีอีกสักรอบนึง เพราะมันมีโอกาสที่จะได้คืนในสัปดาห์นี้สูงทีเดียวนะครับ หรือว่าทำให้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยมันเดินเขาคิดจะคืนเราบ้างเนี่ยในสัปดาห์นี้ เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีอำนาจเหนือกว่าเขาได้ ด้านความรักมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นเกณฑ์ของการปรับตัวเนาะ เป็นช่วงที่แบบเลิกเรียกร้องอะไรจากคนรักละ ใครที่คบกับแฟนมานานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เกณฑ์ของการแต่งงานหรือเกณฑ์ของการย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือเกณฑ์ที่จะมีการมีบุตรหลานบริวารอะไรเช่นนี้ ส่วนคนโสดก็นับว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีครับ มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจ หรือได้เริ่มต้นความรักตกลงเป็นแฟนกันจริงๆสักที โอ้ย แต่คนเกิดวันพุธบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้มีใครไม่ได้จีบใครเลยแล้วจะยังไงอ่ะ มันคือการมีความสุขกับตัวเอง มันคือการเขาเรียกว่าชีวิตมันคอมพลีทชีวิตอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว สมบูรณ์ดีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ดิ้นรนที่ว่าจะต้องมีความรักหรือว่ามีแฟนเข้ามาเนาะ โดยเฉพาะคนโสดที่มีอายุมากๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นการปลงกับชีวิตความรักละ มีความสุขแฮปปี้ ถึงคิวของคนที่เกิดวันพฤหัสครับ คนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ อืม ไพ่มันค่อนข้างจะเรียบๆนิ่งๆทรงตัวหมดเลยนะ ได้ไพ่ถ้วยถึงสองใบ ก็ใครที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศก็ถือว่าเป็นช่วงดีแหละครับ ได้ผ่อนคลายตัวเองหน่อย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะนัก งานบางงานจบไปแล้ว หรือว่าถูกบอกเลิก หรือว่าถูกมอบหมายไปให้คนอื่นทำ แม้จะมีอารมณ์ว่าเสียดายอยู่บ้าง แต่ก็มันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีเวลามากขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เมื่อได้ไพ่ถ้วยที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ย มันจะหมายถึง งานมันไม่เดินอ่ะ มันรวมไปถึงคนที่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะ ทำงานอิสระด้วย มันจะหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่งานมันไม่เข้ามา งานมันเงียบหายไปหมดเลย ลูกคงลูกค้าไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะครับ หรืองานที่เราเนี่ยดิวดิวว่าจะทำติดต่อประสานงานกันไว้ว่าจะทำเนี่ยก็ต้องรอเขาตัดสินใจกว่าจะตกลงอะไรกันได้เนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควรนะครับ คุยกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์อาจจะไปตกลงกันท้ายๆสัปดาห์เลยอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าทำให้เรา มีความต้องลุ้น มีความไม่มั่นใจเนี่ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปพันเรื่องของการเงินด้วยครับ สัปดาห์นี้การเงินมีความไม่แน่นอนแล้วก็มีความผันผวนสูงมาก ถูกเขาเบี้ยวจ่ายล่าช้า ทำงานไปแล้วเงินไม่เข้า ทำไปแล้วขาดทุนไม่ได้กำไรเนาะ ถ้าถ้าใครเป็นประเภทแบบรอสัญญาอะไรใหญ่ๆอยู่เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการประวิงสัญญารออะไรต่างๆเนี่ยไว้เยอะเลย ยอดการขายต่างๆที่เป็นทรงเป็นเซลล์ก็แทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์ ต้องบริหารจัดการดีๆเลยครับ เพื่อที่จะไม่ต้องดึงเงินเก่าๆหรือดึงเงินเก็บเนี่ยขึ้นมาใช้ เรื่องของความรักดีกว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสในสัปดาห์นี้เนี่ยอยากจะให้ระวังเรื่องของความหึงหวง หวาดระแวง กลัวคนรักจะไปมีคนอื่นสักนิดนึง ซึ่งความหึงหวงเนี่ยแหละครับ มันก็จะทำให้สร้างความรำคาญให้แก่กันและกันมากกว่าอย่างอย่างอื่นเลย ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องเอาใจช่วยจริงๆ ไปจีบใครเขาอยู่เนี่ย โอกาสที่จะผิดหวัง ก็มีสูง หรือว่าถูกปฏิเสธก็เป็นไปได้ หรือถูกเขาทำให้เจ็บกลับมา แต่ถ้าในไลน์ที่มีคนที่มีความรักอยู่ หรือว่ามีคนเข้ามาจีบเนี่ย อารมณ์ของคุณมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ อยากจะรักเขานะ แต่ก็กลัวเหมือนเจ็บเหมือนในอดีตที่ผ่านมา คุณก็เลยสร้างกำแพงกีดกันเขาไว้ยังไม่ยอมตกลงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความเจ็บจากอดีตอ่ะ ก็สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก็ถือว่าเท่านี้แล้วกัน สำหรับดวงในสัปดาห์นี้โชคดีครับ วันศุกร์ นะครับ ในแง่ของการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า ดีมากๆ ในแง่ของการเจรจาติดต่อสื่อสาร การดีลธุรกิจ การใช้คำพูด มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย เยอะทีเดียว ได้รับ feedback ดีๆกลับมา มีแรงบันดาลใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือโชคดีได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามาแล้วเราก็ชอบด้วยนะ เออ แม้ว่า ในภาพรวมของงานนะ มันจะมีความเร่งรีบรีบร้อน หรือว่าต้องติดต่อประสานงานกับคนเยอะหน่อย ก็ช่างมันเถอะครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยเป็นพนักงานระดับเอ่อไม่ใหญ่ไม่โตมากในบริษัทเล็กๆก็จริง แต่ว่าถูกมอบหมาย ให้เป็นตัวแทนของบริษัทไปรักษาผลประโยชน์ให้ ก็จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาแหละครับ คือต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าพูดดีเนี่ยก็ดีเลย แต่ถ้าหากปากเสียพูดร้ายพูดเป็นลบ มันก็จะเกิดขึ้นจริงตามคำพูดตามปากเรานั่นแหละครับ เป็นสัปดาห์ที่ปากเป็นเอกนะ เพราะฉะนั้นพูดให้ดีเข้าไว้ อยู่ในที่ประชงประชุมนำพาเพื่อนร่วมงานให้ผ่านพ้นธุรกิจไปได้ ก็ใช้คำพูดให้มันดี ใช้คำพูดที่มันสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ พูดดีไว้ก่อนละว่าง่ายๆ ในแง่ของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานเสริมเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ connection ที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือต่อยอดความสำเร็จ แต่ก็ยังจะเป็นช่วงที่ไม่เห็นเงินนะครับ เป็นช่วงของการลงทุนมากกว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ ความศรัทธา สิ่งของมงคล พระเครื่องวัดวาอารามต่างๆเนี้ยจะไปได้ดี ส่วนใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่ารายรับเงินเดือนเนี่ย มันต้องวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายดีๆนะ มันต่างกันนะ ระหว่างคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับ เอ่อ เป็นมนุษย์เงินเดือน เพราะว่าคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย หมายความว่าช่วงนี้กระแสเงินสดในกระเป๋าตัวเองเนี่ยมันจะนิ่งมากๆ ไม่มีอะไรเข้ามานะครับ อย่าพยายามซื้ออะไรจนเกินตัว หรือว่ารูดบัตรเครดิต หรือว่าเข้า Lazada จนเพลินเนาะ มาที่ด้านความรักครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยมักจะมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่ละ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คนโสดมันมีโอกาสที่จะได้พบหรือเจอคนรักมาสารภาพรักได้ ตัวคนเองจะมีเสน่ห์มากขึ้น มีเซ็กแอปพลิลมากขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่หากสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆ ที่จะเป็นช่วงที่คืนดีหวานแหวว รวมหอลงโลงกัน happy ending นะครับ จะง้อแฟนจะง้ออะไร สัปดาห์นี้อย่าปล่อยโอกาส รีบง้อเลยนะครับ แล้วก็มาถึงคนที่เกิดวันเสาร์ครับ วันเสาร์เนี่ยเป็นคนแข็งอยู่แล้วเนาะ เป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับชีวิต หรือว่าเป็นคนที่รักการเอาชนะอยู่แล้ว สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยได้ไพ่ดาบถึงสองใบนะครับ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยก็ได้ไพ่ที่มันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก นะครับ โดยภาพรวมของการทำงานนั้นมันก็จะหมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่เหนื่อยแบบมีปัญหาเดิมๆสะสมเข้ามาแก้ไม่ตก สัปดาห์ที่แล้วหรือปีที่แล้วเคยเป็นยังไง ปีนี้ก็ยังเจอแบบนั้นอยู่นะครับ ยังไม่ได้รับการแก้ไข ไปเลย มันจึงมีเรื่องของความเครียดสะสมเข้ามานะครับ อยากจะให้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยผ่อนคลายตัวเองลงสักนิดนึงเนาะ ถ้าลาพักร้อนได้ก็ลาครับ เพราะว่าจิตใจของตัวคุณเองเนี่ย มันไม่ค่อยจะเต็มที่กับงานเท่าไหร่แล้วอะ อยากจะเก็บตัวขอพักตัวเองหนีไปบวชหาที่สงบจิตสงบใจสักนิดนึงแล้ว อยากจะปล่อยให้ความวุ่นวายเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้างนอกไป ถ้า ผมอยากจะให้ลาพักร้อนไปเลย เพราะไม่อยากให้เก็บไว้ เดี๋ยวมันจะระเบิดออกมา และมันจะส่งผลลบมากกว่า คนที่ทำงานอิสระหรือว่าถ้ากำลังหางานหรือว่า ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันจะหมายถึงการได้รับมอบหมายงานเข้ามานะครับ ถูก offer ตำแหน่งถูก เอ่อเสนอ job ใหม่ๆเข้ามา แต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณจะตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับนะครับ เอาหรือไม่เอา เพราะคุณมองเห็นว่า เอ่องานที่รับมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่คุ้มค่า หรือว่าไม่ถูกใจ หรือว่าคุณมองเห็นปัญหาคาดการณ์อนาคตได้แล้วว่าถ้ารับมาเนี่ยมันเป็นปัญหาแน่ ก็ แหมมันเป็นช่วงที่เหนื่อยเหนื่อยใจสำหรับคนวันเสาร์จริงๆนะ ดูเหมือนภาระแล้วก็อารมณ์กับความรู้สึกเนี่ยมันเข้ามาประดังประเดพร้อมกันไปหมด เออคนเกิดวันเสาร์บางคนอาจจะเถียงผมว่าไม่จริงหรอกเนี่ยเจ้านายเพิ่งให้ตำแหน่งมานะครับ เดี๋ยวช่วงกลางๆสัปดาห์ตำแหน่งนี้มันจะมาพร้อมกับภาระให้คุณด้วยนะครับ ทำใจรับไว้นิดนึง คือเขาไม่ได้ให้ตำแหน่งคุณฟรีๆแน่นอนเขาเอาภาระมาให้คุณด้วย สุขภาพนะครับ ผมอยากจะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องกับข้อต่อกระดูกประเภทขาเคล็ดขาแพงปวดหัวเข่าอะไรแบบนี้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของฟัน พบหมอฟันต้องไปเจอหมอฟันอะไรแบบนี้ ด้านการเงินก็เป็นช่วงที่เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ครับ เดี๋ยวไอ้นั่นก็เสียโทรศัพท์เสียของที่บ้านเสีย รถต้องซ่อม โอ้ยอยู่ดีๆสารพัดที่จะต้องหาเป็นภาระที่จะต้องจ่าย แต่ในรายที่ทำประเภททำงานหนัก ทำงานเหล็ก ทำงานโครงสร้าง ทำงานก่อสร้าง ทำงานซ่อมแซมเนี่ย กลับจะได้เงินเข้ามานะ จะดีนะ มันต้องแยกธุรกิจการงานด้วย ผมทายไปแบบนี้มันไม่ใช่ว่าคนที่เกิดวันเสาร์มันจะร้ายอย่างเดียว มันก็ต้องดูประเภทธุรกิจที่งานที่คุณทำด้วย งานประเภทซ่อมช่วยเหลือวางโครงสร้างก่อสร้างเนี่ยอาจจะดีก็ได้ เพราะเป็นงานที่มันต้องปวดหัวใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้แรงอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะยาวไปมาดูที่ด้านความรัก ภาพรวมค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควร ใครที่เคยโกหกแฟนอะไรไว้อย่างเงี้ย ไล่เรียงลำดับเรื่องราวดีๆนะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามมาได้ แฟนจะรู้ละเคล็ดละคาย ไอ้ที่มันพูดเมื่อตอนนั้นกับตอนนี้ทำไมผลลัพธ์มันต่างกันเงี้ย เออระวังตัว โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้ชายเนาะ อ่อนไหวมากๆครับที่จะถูกจับได้ หรือต้องเสียเงินเสียทองให้กิ๊กให้กับคนอื่นเพื่อปกปิดความลับอะไรบางอย่างนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ ไพ่เขาแนะนำว่าให้ออกไปติดต่อหรือเจอผู้คนบ้าง ซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็สดชื่นขึ้นด้วยครับ ก็ครบทุกวันแล้วนะครับสำหรับดวงประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ หากใครที่อยากจะดูดวงแบบส่วนตัวดูดวงกับหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ และที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สาม สอง หก หก สอง นะครับ เมมเบอร์ไลน์ก็ขึ้น ทักไลน์กันเข้ามาก็ได้